ของพวกเราไม่ใช่เหรอ เห็นพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอริยบุคคล รูปหนึ่งนั่น เป็นหน้าที่ของพวกเธอ ถ้าพวกเธอไม่ทำใครจะทำ แม้เราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยก็ยังรักษาและกระทำตามอยู่นี่ เรียนกันทุกคนนี่ ผมยิ่งเรียนน้อยนี่ พอมีครูอาจารย์ยิ่งเป็นท่านพระมหาทั้งหลายนี่ ขอสาธุยกไว้นะก็นะกระหม่อมนะ ไม่ได้ประมาทจาจ้วงนะที่พูดนี่ ลงกรุงเทพเมื่อวานนี้เห็นนี่โอ้ มันก็เป็นกระเทือนใจนะ โน่น งานโน่นงานนี่ งานพุทธาภิเษกปลุกเสกเครื่องรางของขลังอันนั้นกลับไม่ผิด ถึงที่เป็นเดรัจฉานวิชาเนี่ยเวลาอุบาสกอุบาสิกาเขาพูดขึ้นปั๊บก็ไปว่าเขา ไม่บกขึ้นมาดูตัวเองนั่น มันเป็นพระเป็นสมณะหรือเป็นอะไรหรือเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย อุบาสกอุบาสิกานี่ เขายังปกป้องพระพุทธศาสนา การครูบาอาจารย์ มาปกป้องพระพุทธศาสนาเขาจะได้จับกันเป็นกำลังใหญ่เป็นพลังใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่เพื่อรวมกับครูบาอาจารย์เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ที่เป็นเปรียบเสมือนพุทธเจ้าอ่ะ ไอ้พวกเราเป็นอะไรอ่ะ ไม่ว่าเขา เห็นไหมล่ะ ต่างกันละฟ้าก็ดีไหม พอเราพูดขึ้นก็บอกว่าเรานี่เข้าข้างอุบาสกอุบาสิกา หลวงปู่เข้าข้างธรรมเข้าข้างวินัยนะ เข้าข้างความเป็นจริงที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม แม้แต่พระอรหันต์พระปิณโฑลนี่ ทำผิดนี่ พระพุทธเจ้าก็ยังตำหนิติเตียน ตั้งอาบัติขึ้นมา ตั้งสิกขาบทขึ้นมานี่ถ้าใครทำนี่ปรับอาบัตินี่ พระอรหันต์จริงๆนี่ท่านจะไม่ทำ ท่านจะเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งนี่ได้ดีเพราะพระพุทธเจ้า กามโลกรูปโลกและอรูปอโลก ที่สิ้นสงสัยก็เพราะพระพุทธเจ้านี่ของแท้ ถึงวันนี้มีแต่พระอรหันต์เต็มโลกเต็มสงสาร ก็เห็นนี่ เวลาอุบาสกอุบาสิกาเขาพูดขึ้นก็ไม่ว่าเขา ศาสนาจมแน่ อุบาสกอุบาสิกาเป็นใหญ่กว่าพระเขาไม่ได้เป็นใหญ่กว่าพระเขาต้องการเอาพระเอาสมณะแท้ที่อยู่ในธรรมในวินัย ที่พวกเรามันไม่ทราบ นี่ไว้นี่เห็นแต่ป้าย งานใหญ่งานพุทธาภิเษก ปลูกเจเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้เต็มอยู่นั่นนะ เจ้าบูชา โอ้ และจะไม่ให้บอกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาจะให้บอกว่าเป็นอะไร หลักธรรมหลักวินัยนี่บอกที่แกล้งแก่เขาที่ นั่นเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมการประพฤติปฏิบัติอยากจะได้ดีก็อยู่ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227คือปฏิบัติที่เพื่อละเพื่อวาง ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมรู้เขารู้เราสร้างความเมตตาต่อกัน โยมก็พูดถูกนี่ ที่พวกเรานี่โอ้มันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดี เห็นแล้วเรามันเป็นยังไงความรู้สึกเรา แล้ว ยังไม่ยอมยังไปด่าเขาอีก ไปก้าวร้าวอุบาสกาเขาอีกท่านที่เขามีเจตนาดีเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเขาพูดขึ้นมันอยู่ในธรรมอยู่วินัยทั้งนั้นเลยอ่ะ ตัวเองนี่ได้กี่เปรียญได้ เปรียญร้อยเปรียญพันเปรียญหมื่นนู่น อยากให้30,000 พรรษาเหมือนชัมพูกะนู่น ทำตัวให้เขาเห็นที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ นี่พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้ อยู่แบบนี้สมบูรณ์บริบูรณ์เทศขึ้นก็เพื่อส่วนรวม ไม่ได้ดูแต่ว่ากล่าวใครนะ เพื่อส่วนรวมล้วนๆเลย ตำหนิมีตำหนิพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ตำหนิพระที่เป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ตำหนิอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ไม่ได้ตำหนิเฉพาะพระนี่ นี่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนานี่พวกอุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ก็ต้องรู้ที่ นี่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่พวกพระพวกสามเณรกลุ่มนี้ก็ต้องรู้ที่ ต้องรู้หมดดิไม่ใช่ว่าเป็นบ้ากันอย่างนั้น เราไปแล้วเรารู้มันก็เป็นธรรมนั่นแหละ ก็เลยพูดให้ฟัง เคยผิดเคยถูกนี่ อะไรเป็นเครื่องวัดก็เอาธรรมเอาวินัยเป็นเครื่องวัด ไปเถียงกันทำไม ทะเลาะกันทำไม ไม่อายสัตว์เดรัจฉานมันเลย อย่างนี้แหละพวกลิงพวกข้า มันมีหัวหน้าอยู่ตัวหนึ่ง บริษัทบริวารมันเป็นร้อยหลายร้อยมันก็เชื่อฟังหัวหน้ามัน หัวหน้า พูดแล้วจบ หัวหน้าพากระทำแล้วจบ ถ้าเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยมัน มันก็จะไล่ตะเพิดออกจากกลุ่ม อายสัตว์ไหมพวกเรา เดี๋ยวมันก็จะถามเลยอายสัตว์ไหม พระเรานี่อายสัตว์เดรัจฉานไหม นั่น ศึกษามันดีดิ เห็นไหมล่ะในสมัยพุทธ